มันไม่ได้เก่านะไม่ได้เก่า ใช่
ตัวอะไรเนี่ย
เอาไปสามใบแล้วคนละใบไง
ธรรมดา ไม่ใช่ชาก็มีสิทธิ์ไปชาหน้า
อืม ลูกไก่
ใช่แต่หนังนี่ไม่ได้
อืม อืม ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เด็กกูช้าไปไหน ดู
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ไปเดินไปร้อยสามสิบ
อืม โอเคครับ
เอาไหม
ยังฮะ
ห้าสิบฟ้าร้อยห้าสิบให้ผม
อืม ขอบคุณครับ อืม สวัสดีครับ อืม
มาคนเดียวเหรอแม่มาเหรอ
วันนี้มาขายนัดครับ
อ๋อขาย ขายอะไรขายตุ๊กตาหรือว่าขาย
ขายพวกของญี่ปุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่บ้านย่าหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านยายฮะ ใช่ครับกำแพงใต้อ่ะ อืม ว้าวกุ้ยช่ายน่ากิน เดินซอยแรกก่อนดีกว่า คนคนเยอะ เยอะมาก คนแน่นนะ คนเยอะมาก แน่นมาก เอาง่ายๆคือคนเยอะ
หนูไม่เชื่อตั้งแต่ทีแรกที่มันบอกว่า ไม่ให้ไม่ให้เงินมาเลยตัวหาย
เมื่อกี้เหมือนจะเดินผ่านน้ำ มะพร้าวมั้งเดี๋ยวไปเอาน้ำมะพร้าวดีกว่า โอเคเจอแล้ว มะพร้าวแก้วหนึ่งครับ แก้วเล็กเท่าไหร่ครับ
แก้วเล็กยี่ห้าใหญ่สามสิบ
เอาแก้วเล็กครับยี่สิบห้า เอาจ่ายตังค์ก่อน โอ้ยคนแน่นมากคนเยอะมากเลย ได้มาแล้ว ได้มะพร้าวมาแก้ว โอ้ยอย่ารถเยอะรถเยอะ โอเค มาหรือเปล่า
กล้วยหนมอะไรเงี้ย อันนี้มันก็มาลงแถวนี้เหรอร้านเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ว่าจะไร
อืมเฮ้ย อันนี้ใหม่เลยดิ
ฮะใช่
ว่ะ รถไฟเยอะนะโทมัสเนี่ย
ใช่ เวลาพี่เจอพี่ก็ซื้อๆไว้
อืมพี่อันอันนี้พี่ชอบเองไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่ชอบอะไรเลยพี่เป็นคนไม่มีปมด้อยของเล่น
อ๋อ นี่อะไรเนี่ยฟอร์ดมาแตงนี่ฟอร์ดมาแตง อืม ว่ะเท่อะ
มันตัดของมันเอง
อืม อืม วันนี้เอาแค่ฝั่งเดียวนะ
ใช่พี่ไม่ได้ขายเสื้อผ้าแล้ว
อ๋อ เห็นตอนเมื่อเช้าผมเดินผ่านร้านพี่มาร้านของของพี่อยู่บนรถอยู่เลย
เออพี่ไปทำงานไง
อ๋อ
ไม่สวยเลยดิมันหักเลยวะ อ๋อน่ารักจังเลย
เห็นตอนแรกมันจะตกก็ไม่ตกแล้ว
ดีแล้ว
อืม
เริ่มเมื่อไหร่ ดีไหมหนัง ของโกดังญี่ปุ่นใครว่าถูก
อืม
สมัยก่อนมันถูกจริงนะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันมันถึง ยุคที่ทำไมของมันแพง
เหมือนเหมือนไม่รู้ว่า
ตู้มันแพงขึ้นเหรอ
เออใช่ครับเหมือนผมคิดว่าตู้มันน่าจะราคาขึ้นมั้ง หนึ่ง อันนี้เป็นโมเดลสัตว์ฮะ หืม อืม อันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันไหน เอาไปร้อยห้าสิบบาทพอ
อืม
ขายให้ราคาสภาพเน่าๆนะ
อืม
เพราะแบบเน่าๆพี่ก็ขายอยู่ร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม ของยังดีอยู่เลย โมเดลกันดั้ม ของพอพโท อันนี้ของพอพโท อืม อืม นี่จะเป็นพวกรถฮะ นี่จะเป็นพวกรถไฟนะไอ้พวกเนี้ย รถไฟเยอะฮะ อย่างเช่นใน รถไฟโทมัสครับเยอะมากเลย มีหลายแบบเลยอันนี้นี่อันนี้เป็นงานไม้ครับ อันนี้เป็นงานไม้ นี่มีปั๊มด้วย ส่วนใหญ่รถไฟโทมัสก็จะมีเป็นงานปั๊มของโทมี่อันนี้ร้อยห้าสิบ
ถ้ามันไม่แฉะพี่ ถึงมันแฉะพี่ก็
แล้วก็มีเป็นพวกรถไอ้พวก
ไม่ต้องมา
พวกรถก่อสร้างมีคันใหญ่ด้วย อันนี้ของ Star Wars
คือแบบเราไม่ต้องมานั่ง
ตัวนี้ผมมีอยู่ตัวหนึ่ง หัวไม่หมุนได้นะ งาน Star Wars มีไอ้พวกรถไฟโทมัสมินเนี่ยนไอ้โดเรมอนก็เยอะอยู่ รถเหล็ก รถเหล็กอยู่ข้างล่างเต็มเลย
อ่าบ้านโชว์ไปแล้วมีเสียง มีเสียง
เหรอ
กลัวหรอกจริงของผมไม่กลัว